ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆ ทุกอย่างย่อมมีสิ่งแลกเปลี่ยนเสมอ สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยกับช่อง Movie for You วันนี้เราจะมาดูเนื้อหาใน อี พี ที่ สอง ของซีรีส์ฟอร์มยักษ์อย่าง The Witcher หลังจากที่ อี พี ก่อนอาณาจักรซินทราถูกโจมตี และเจ้าหญิงซิลิล่าก็ต้องหนีเอาชีวิตรอดเข้าไปในป่า จุดหมายของเธอคือตามหาแกรอแห่งลิเวีย แต่เธอก็ไม่รู้ว่าจะไปตามหาแกรอจากที่ไหน และไม่เคยเห็นหน้าของแกรอด้วยซ้ำ ส่วนทางฝั่งของแกรอเอง หลังจากที่ได้สังหารผู้คนมากมายในปลาวิเคนไปแล้ว ชีวิตของเขาจะต้องระหกระเหินไปที่ไหนต่อไป อี พี นี้เรามาตามดูกัน แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหา ก็อย่างเช่นเคย ผมอยากจะให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็ช่วยกันคอมเมนต์เข้ามาคนละหนึ่งคอมเมนต์ด้วยนะครับ เพื่อเปิดการมองเห็นและเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อไป เอาละครับ ตอนนี้หากพร้อมแล้วเราไปดูเนื้อหาพร้อมกันเลยครับ เปิดเรื่องมาใน อี พี ที่ สอง เรื่องราวย้อนกลับไปในอดีตเกือบๆจะร้อยปี ก่อนที่อาณาจักรซินทราจะถูกนิฟการ์ดโจมตี ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งชื่อว่าเวนเกอร์เบิร์ก ตั้งอยู่ในอาณาจักรเอเดิน ดินแดนทางตอนเหนือของมหาทวีป มีชายหญิงคู่หนึ่งกำลังจูจีและมอบดอกไม้ให้กันอยู่ แต่แล้วพวกเขาเมื่อหันกลับไปมองข้างหลังก็ต้องตกใจ เมื่อได้พบกับหญิงสาวหลังคดคนหนึ่งได้ตามพวกเขามา โดยเธอนั้นมีชื่อว่าเยนนิเฟอร์ เมื่อทั้งสองเห็นแบบนั้น พวกเขาก็รีบเข้าไปบูลลี่เยนนิเฟอร์ และกลั่นแกล้งเธออย่างหนัก พวกเขาพยายามจะถอดเสื้อผ้าของเธอออกจนทำให้เยนนิเฟอร์ทนไม่ไหว และได้เผลอใช้เวทมนต์เปิดประตูมิติ จนตัวของเธอไปโผล่ในที่ที่หนึ่ง ที่นั่นเธอได้พบกับชายนักเวทคนหนึ่ง เยนนิเฟอร์ตกใจมาก เพราะไม่รู้ว่าเธอมาโผล่ที่นี่ได้ยังไง และที่นี่มันคือที่ไหน ชายคนนั้นก็บอกว่าที่นี่คือหอคอยนางนวลอเลทูซา สถานที่ฝึกเวทมนต์ ซึ่งนั่นมันก็ยิ่งทำให้เยนนิเฟอร์ตกใจไปกันใหญ่ และแล้วชายคนนั้นเมื่อได้รู้ว่าเยนนิเฟอร์มาที่นี่โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ เขาก็รู้สึกตกใจมากเช่นกัน เขารีบไปเอาดอกไม้ในกระเป๋าของเขาออกมา หลังจากที่กินมันแล้วเขาก็ได้พูดกับเยนนิเฟอร์ว่า หากว่าเธอเสกประตูมาที่นี่ได้แบบนี้ นางจะไปตามหาเจ้า ซึ่งเยนนิเฟอร์ก็ยิ่งงงว่าใครจะมาตามหาเธอกัน และแล้วชายคนนั้นก็ได้ไล่คาถาเสกประตูลับไปในที่ที่เยนนิเฟอร์จากมา เพื่อให้เธอกลับไปที่นั่น โดยบอกว่าประตูที่เจ้าเปิดมานั้นมันจะตามรอยได้ แต่ว่าประตูนี้มันจะตามรอยไม่ได้ จงจำเอาไว้นางจะไปตามหาตัวเจ้า เยนนิเฟอร์ก็กลัวเป็นอย่างมาก แต่ก่อนที่เธอจะไปเธอก็ได้ถามชายคนนั้นว่าเจ้าชื่ออะไร ชายคนนั้นก็ตอบว่าชื่ออิสเทรกแต่เขาก็ยังไม่ทันถามชื่อของเยนนิเฟอร์ เยนนิเฟอร์ก็กลับเข้าไปในประตูมิติซะก่อน วันต่อมาที่บ้านของเธอที่เวนเกอร์เบิร์ก เยนนิเฟอร์ก็ยังคงใช้ชีวิตตามปกติเหมือนเช่นเคย เธอถูกใช้แรงงานดูแลฟาร์มไก่และหมู โดยที่พ่อเลี้ยงของเธอนั้นไม่ชอบเธอเอามากๆ และคอยกลั่นแกล้งทุบตีเธอ จนเนื้อตัวของเธอสกปรกเป็นประจำ และทันใดนั้นเองก็มีหญิงสาวคนหนึ่ง นั่งรถม้ามาที่บ้านของเยนนิเฟอร์ และหญิงคนนี้เธอมีชื่อว่าทิเซอา เป็นอาจารย์ใหญ่ของจอมเวทเธอได้มาหาพ่อเลี้ยงของเยนนิเฟอร์และถามขอซื้อหมูตัวหนึ่งเมื่อพ่อเลี้ยงของเยนนิเฟอร์บอกราคาของหมูไปว่าสิบมาร์คทิเซียก็เหลือบมองไปเห็นเยนนิเฟอร์และก็พูดว่าแล้วหญิงอัปลักษณ์คนนี้ล่ะจะขายเท่าไหร่พ่อเลี้ยงของเยนนิเฟอร์ก็ตอบไปทันทีว่าราคาหกมาร์คทิเซียจึงขอต่อให้เหลือแค่สี่มาร์คเท่านั้นและพ่อเลี้ยงก็ตกลงขายเธอทันทีซึ่งราคาของเยนนิเฟอร์นั้นน้อยกว่าหมูหนึ่งตัวซะอีกถึงแม้ว่าแม่ของเยนนิเฟอร์จะออกมาห้ามเอาไว้โดยบอกว่าจะขายนางไม่ได้นะนางเป็นแม่มดเจ้าก็รู้ว่าพวกนั้นจะทำอะไรกับนางแต่ว่าผู้เป็นพ่อเลี้ยงก็ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นและก็จับเธอไปให้กับทิเซอาและทิเซอาก็ได้พาเยนนิเฟอร์มายังที่อยู่ของเธอและได้ขังเยนนิเฟอร์เอาไว้ในห้องห้องหนึ่งในระหว่างนั้นเยนนิเฟอร์ก็มองไปที่กระจกที่สะท้อนใบหน้าของตัวเองอยู่และเมื่อเธอเห็นใบหน้าที่บิดเบี้ยวของตัวเองก็รับไม่ได้เธอรีบทำลายกระจกนั้นด้วยความรู้สึกน้อยใจในชีวิตและเธอก็หยิบเศษกระจกนั้นขึ้นมาเพื่อกรีดข้อมือตัวเองฆ่าตัวตาย และภาพก็ตัดมาที่ช่วงเวลาปัจจุบันซิลีหรือซิลีล่าที่หนีเข้าไปในป่าเธอก็ยังคงหลบซ่อนตัวจากการตามล่าของทหารนิฟการ์ดที่ยังคงตามหาเธออยู่ในป่าซิลีพยายามพรางตัวและปลอมตัวด้วยการเอาโคลนมาทากับสีผมของเธอให้มันเปลี่ยนสีและพยายามจะใช้ชีวิตอยู่ในป่าเธอเดินอย่างโดดเดี่ยวไปเรื่อยๆอย่างไร้จุดหมายและแล้วตอนนั้นเธอก็เริ่มรู้สึกหิวและกำลังจะเด็ดเอาผลไม้ที่อยู่แถวนั้นมากินแต่เมื่อเธอกำลังจะยื่นมือไปหยิบก็มีใครบางคนปากิ่งไม้เข้ามาใส่เธอซึ่งนั่นก็ทำให้ซิลีตกใจเป็นอย่างมากเธอรีบคว้าท่อนไม้ขึ้นมาและถามไปว่านั่นใครและแล้วก็มีเด็กชายคนหนึ่งพยายามส่งสัญญาณมือเตือนให้กับเธอว่าผลไม้ที่เธอกำลังจะกินนั้นมียาพิษและเขาก็ได้เรียกซิลีเข้าไปหาเขายื่นมีดให้กับซิลีเพื่อไปจัดการกับเจ้าหนูตัวน้อยที่วิ่งผ่านมาตรงนั้นแต่ฝั่งซิลีเมื่อเห็นแบบนั้นก็ตอบไปทันทีว่าไม่เป็นไรค่ะไม่กินหนูและเด็กหนุ่มคนนั้นก็เข้าไปจับหนูตัวนั้นมาย่างซะเลยและก็กินมันอย่างอเด็ดอร่อยต่อหน้าของซิลีฝั่งซิลีก็พยายามถามว่าบ้านของเจ้าอยู่ที่ไหนในเมืองซินทราเจ้าก็หนีสงครามเข้ามาในป่าแห่งนี้เหมือนกันใช่ไหมแล้วพ่อแม่ของเจ้าล่ะอยู่ที่ไหนแต่เด็กคนนั้นก็ไม่ยอมตอบใดๆทั้งสิ้นไม่พูดกับเธอเลยแม้แต่คำเดียวแต่เขาก็ได้ยื่นหนูที่ปิ้งแล้วให้กับซิลีอีกครั้งและครั้งนี้ซิลีก็ปฏิเสธไม่ได้อีกต่อไปเพราะความหิวหลังจากที่กินอาหารกันเสร็จแล้วทั้งสองก็เดินทางต่อเด็กชายคนนั้นหนาวมากเพราะว่าไม่มีถุงมือใส่ซิลีก็เลยเอาถุงมือของเธอไปให้กับเขาข้างหนึ่งและก็มุ่งหน้าเดินทางต่อไปด้วยกันจนในที่สุดทั้งสองก็ได้มาเจอกับผู้อพยพกลุ่มหนึ่งที่มีธงของซินทราสะบัดอยู่นั่นทำให้ซิลีรู้ทันทีว่าคนพวกนี้ไม่ใช่ศัตรูเธอจึงรีบวิ่งออกไปหาคนเหล่านั้นแต่ทว่าเด็กชายคนนั้นกลับไม่ยอมไปด้วยพอซิลีหันกลับมาก็ไม่เจอเขาแล้วซิลีก็รีบมุ่งหน้าตรงเข้าไปหากลุ่มคนเหล่านั้น ตัดสลับภาพย้อนกลับไปในอดีตในช่วงเวลาของแกรอเขากำลังนั่งอยู่ในบาร์เหล้าแห่งหนึ่งโดยท่าทีที่ครุ่นคิดเพราะหลังจากเหตุการณ์ในปลาวิเคนนั้นวิเชอร์ได้สังหารหมู่ต่อหน้าผู้คนได้กลายเป็นที่กล่าวขานไปทั่วเสียแล้วแถมเขายังได้ฉายาในการกระทำครั้งนั้นว่าพ่อค้าเนื้อแห่งปลาวิเคนอีกด้วยและที่นั่นเขาก็ได้เจอกับศิลปินหนุ่มคนหนึ่งนามว่าเจสเคียที่กำลังร้องเพลงอย่างสนุกสนานอยู่และเขาก็ได้เดินเข้ามาหาแกลอเจสเคียก็พูดคุยกับแกลออย่างเป็นมิตรแต่แกลอก็อย่างเช่นเคยเขาทำหน้าบูดบึ้งและบอกไปว่าข้าอยากจะอยู่เพียงลำพังและไม่ค่อยอยากจะสนทนากับใครสักเท่าไหร่จากนั้นเขาก็กำลังจะเดินออกไปจากลานเหล้าแต่แล้วก็มีชายคนหนึ่งรู้ว่าเขาเป็นวิชเชอร์จึงเดินเข้ามาจ้างเกลอให้จัดการกับปีศาจตนหนึ่งเพราะว่ามันมาขโมยธัญพืชของพวกชาวบ้านไป โดยชายผู้นี้ได้เสนอเงินค่าจ้างให้กับเกลอหนึ่งร้อยดูแคน แต่เกลอก็ขอเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ ชายคนนั้นก็ตกลง เมื่อตกลงกันได้แล้วเกลอก็เดินทางไปกับโรสมาคู่ใจของเขา เพื่อไปกำจัดสัตว์ประหลาดที่ถูกว่าจ้างมา แต่แล้วจัสเคียศิลปินหนุ่มก็ตามมา และขอติดตามเป็นลูกมือของเกลอไปด้วย ซึ่งเกลอก็ปฏิเสธและไล่จัสเคียให้ไปพ้นๆแต่ไม่ว่าเขาจะไล่ยังไงจัสเคียก็ไม่ยอมไปไหน สุดท้ายเขาจึงต้องยอมให้จัสเคียไปกับเขาด้วย จัสเคียยังบอกอีกว่าเขาจะทำให้ชื่อเสียงของเกลอนั้นโด่งดังไปทั่วมหาทวีปในฐานะนักล่าปีศาจและพ่อค้าเนื้อแห่งบราวิเคนและนั่นมันก็ทำให้เกลอไม่พอใจเป็นอย่างมาก เขาจึงชกไปที่ท้องของจัสเคียไปเต็มๆหนึ่งที และภาพก็ย้อนกลับไปในเหตุการณ์ของเยนนิเฟอร์ เธอตื่นขึ้นมาบนเตียง หลังจากที่พยายามฆ่าตัวตายเมื่อคืนนี้ แต่เธอก็รอดมาได้ด้วยการช่วยเหลือของทิเซอา ทิเซอาก็ได้แนะนำตัวว่าเธอนั้นคืออธิการใหญ่ของที่นี่ ซึ่งมันคือสำนักสอนเวทมนต์อาเลทูซา โรงเรียนเวทมนต์แห่งนี้มีระบบการสอบเพื่อเลื่อนขั้น ซึ่งเมื่อสอบผ่านพวกเหล่าแม่มดฝึกหัดก็จะกลายเป็นแม่มดจอมเวทเต็มตัว และจะถูกส่งไปเป็นที่ปรึกษาให้กับกษัตริย์ หรือผู้มีอำนาจตามหัวเมืองน้อยใหญ่ต่างๆนั่นเอง จากนั้นเยนนิเฟอร์ก็ตามทิเซอาไปยังห้องเรือนกระจก เพื่อร่ำเรียนและฝึกฝนการควบคุมใช้เวทมนต์ โดยมีเหล่าหญิงสาวเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนกับเยนนิเฟอร์อีกจำนวนหนึ่ง ทิเซอาก็ได้พูดกับนักเรียนของเธอไปว่า พลังเหล่านี้เราเรียกว่าพลังความวุ่นวาย มันคือสิ่งที่อันตรายที่สุดในโลกนี้ มันอยู่รอบตัวเราตลอดเวลา ประทูง่ายและทรงพลัง แต่พวกเจ้าแต่ละคนได้แสดงความสามารถในการควบคุมมัน ในช่วงที่พวกเจ้าได้สร้างประตูขึ้นมาเองก่อให้เกิดแรงกระเพื่อมของสนามพลัง ซึ่งแค่ที่อยู่อาริทูซ่าแห่งนี้รู้สึกได้ ซึ่งนั่นก็หมายความว่านักเรียนของเธอทุกคน คือคนที่สามารถใช้พลังความวุ่นวายโดยที่ไม่ได้ตั้งใจกันทั้งนั้น เธอจึงได้นำตัวทุกคนมาที่นี่เพื่อเรียนรู้วิธีการควบคุมพลังเหล่านี้ และบทเรียนแรก เธอก็ได้สั่งให้ทุกคนยกก้อนหินขึ้นโดยที่ไม่สัมผัส และบอกคาถาเพื่อที่จะใช้ยกเจ้าก้อนหินก้อนนั้น ทุกคนต่างก็พากันไล่คาถาตามที่ทิสซีอาบอก แต่ก็ไม่มีใครสามารถยกก้อนหินนั้นขึ้นมาได้ มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ทำได้ ซึ่งเธอมีชื่อว่าฟินจิลา แต่แล้วจู่ๆมือของเธอก็เหี่ยวแห้งไปข้างหนึ่ง ซึ่งนั่นก็สร้างความตกใจให้กับทุกคนเป็นอย่างมาก และทิสซีอาก็บอกบทเรียนแรกให้กับทุกคนว่า ไม่มีการสร้างบางอย่างจากความว่างเปล่าได้ เมื่อมีการให้ก็ต้องมีการแลก หลังจากที่เธอพูดจบเธอก็หยิบดอกไม้ขึ้นมาแล้วก็พูดคาถานั้น และแล้วก้อนหินก็ค่อยๆลอยขึ้น พร้อมกับการเหี่ยวเฉาลงไปของดอกไม้นั้น เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนของพลังงานความวุ่นวาย จากนั้นทุกคนก็ทำตามและก็สามารถทำได้หมด มีเพียงแต่เยนนิเฟอร์คนเดียวเท่านั้นที่ยังคงไม่สามารถทำได้ ไม่ว่าเธอจะท่องคาถาสักกี่รอบ ก้อนหินก้อนนั้นก็ไม่ขยับเขยื้อนแม้แต่นิดเดียว ทิเซอาที่เห็นแบบนั้นก็พยายามเตือนเธอไปว่า เจ้าเสียเลือดไปเยอะหมูน้อย พลังงานของเจ้ายังกลับคืนมาไม่เต็มที่ แต่เยนนิเฟอร์ก็ไม่สนและพยายามจะทำมันให้ได้ เธอเอาดอกไม้นั้นเข้าปากแล้วก็ท่องคาถานั้นอีกครั้ง แต่มันก็ยังคงไม่ได้ผลเหมือนเดิม ซึ่งนั่นก็ทำให้ทิเซอาเอะใจอะไรบางอย่าง ในวิธีการของเยนนิเฟอร์ เพราะจริงๆแล้วเยนนิเฟอร์นั้นได้ลอกเลียนแบบที่เห็นมาจากอิสทริกในหอคอยนางนวลก่อนหน้านี้นั่นเอง และเมื่อไม่ว่าจะทำยังไงก็ไม่สามารถยกก้อนหินนั้นได้ เยนนิเฟอร์ก็ทนไม่ไหวและรีบเดินออกไปจากห้องนั้นทันที เธอรู้สึกเหนื่อยหน่ายและน้อยใจจากผลการเรียนที่ไม่ดีนี้มาก เมื่อฝึกเสร็จเธอก็ได้แอบไปเจอกับอิสทริกเพื่อเป็นเพื่อนคุยกันยามเหงา ตัดกลับมาที่เหตุการณ์ปัจจุบันซีรีที่วิ่งเข้ามาหากลุ่มผู้อพยพหนีสงครามในเมืองซินทรา เธอก็รีบมุ่งหน้าไปที่แถวแจกจ่ายอาหารทันที เธอเข้าไปแทรกคิวจนถูกชาวบ้านแถวนั้นตำหนิ เจ้าหญิงอย่างเธอยังคงทำตัวไม่คุ้นชินกับวิถีชีวิตแบบชาวบ้านมากนัก และแล้วก็มีชายหนุ่มคนหนึ่งเดินเข้ามาทักทายเธอ เนื่องจากว่าผ้าคลุมซินทราที่เธอใช้อยู่นั้น พ่อของชายหนุ่มคนนี้เป็นคนทำมันขึ้น และเขาก็รู้ว่าคนที่จะสามารถซื้อมันได้นั้นคงเป็นคนชั้นสูง ชายหนุ่มจึงพาซิลีไปเจอกับแม่ของเขาในแคมป์ที่พัก และก็มอบอาหารเสื้อผ้ารองเท้าให้กับเธออย่างเป็นมิตร แต่เมื่อพูดคุยกันไปได้สักพักซีลีก็มารู้ว่าครอบครัวนี้นั้นไม่ชอบราชินีคาลันเทยายของเธอเอามากๆ เหตุก็เป็นเพราะว่าสามีหรือว่าพ่อในครอบครัวนี้ต้องมาตายในสงครามก็เพื่อปกป้องราชินีคาลันเท ด้านซีลีที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับต้องหน้าเสีย และเธอก็จำเป็นจะต้องเก็บความลับนี้เอาไว้ ว่าแท้ที่จริงแล้วเธอนั่นคือเจ้าหญิงแห่งซินทรา ตัดสลับมาที่เส้นเรื่องของเกลอและจัสเคีย ทั้งคู่ได้เดินทางและพูดคุยกันไป จนมาถึงยังจุดหมายปลายทาง ขณะที่ทั้งคู่กำลังสำรวจสถานที่กันอยู่ อยู่ๆเกลอก็โดนหนังสติ๊กยิงเข้าใส่ที่หน้าผากเต็มๆ แต่ด้วยความที่เขาเป็น Witcher ก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก จัสเคียที่เห็นแบบนั้นก็หัวเราะออกมาด้วยความสะใจ แต่แล้วจู่ๆเขากลับเห็นอะไรบางอย่างอยู่ในพุ่มหญ้า มันเป็นปีศาจที่มีรูปร่างคล้ายคนแต่ว่ามีเขา และมันก็ยิงหนังสติ๊กใส่จัสเคียเต็มๆจนเขาสลบไป ฝั่งเกลอก็ค่อยๆย่องเข้าไปหา แต่ก็โดนปีศาจตัวนั้นจู่โจมเข้ามาใส่จนทำให้เกลอล้มลงไปทันที และเขาก็รีบลุกขึ้นมาเผชิญหน้ากับมัน เมื่อมันจู่โจมเข้ามาใส่เป็นครั้งที่สอง เกลอก็ได้จับเขามันลุกขึ้นและฟาดลงกับพื้น มันเป็นปีศาจครึ่งแพะ พวกเขาได้ปะทะทางวาจากันอย่างดุเดือด เกลอก็ถามไปว่าไปขโมยธัญพืชของพวกมนุษย์มาทำไม ส่วนเจ้าปีศาจตัวนั้นก็ตอบไปว่า มันชื่อท็อกและเป็นสิ่งมีชีวิตที่ฉลาดที่สุด และมันก็ไม่ได้ขโมยด้วย แค่เอาของเหลือที่มนุษย์ทิ้งไว้ก็เท่านั้น เมื่อเกลอได้ยินแบบนั้นจึงบอกว่าข้าจะไม่ฆ่าเจ้าแต่เจ้าอยู่ที่นี่ไม่ได้อีกแล้ว จงไปจากที่นี่ซะ ฝั่งท็อกเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ตอบกลับมาทันทีว่าเจ้าเองก็เช่นกัน หลังพูดจบก็มีใครบางคนเข้ามาโจมตีเกลอจนสลบไป ตัดภาพกลับมาที่เส้นเรื่องของเยนนิเฟอร์ เธอยังคงฝึกฝนเวทมนต์ตามคำแนะนำของทิซีอาอยู่ตลอด ครั้งนี้คือฝึกการเรียนรู้วิธีการอ่านใจคนอื่น ในเรื่องความกลัวของคนนั้นๆ เยนนิเฟอร์ก็ยังคงทำไม่ได้อย่างเช่นเคย ไม่ว่าเธอจะพยายามสักเท่าไหร่แต่ก็ไม่สามารถทำได้ แต่เธอก็ไม่ยอมเสียหน้าให้คนอื่น เธอได้เดาความคิดของคนอื่นไปมัวๆ แต่นั่นก็หลอกทิซีอาผู้ที่เป็นอาจารย์ไม่ได้ เธอได้เรียกเยนนิเฟอร์ออกมาหาและบอกว่าเจ้าใช้เวลาสองอาทิตย์ในการฝึกยกหิน และไม่สามารถฝึกยกกาน้ำได้ ไม่ว่าเจ้าจะทำอะไรก็ช้ากว่าคนอื่นตลอด แถมตอนนี้เจ้ายังมาโกหกข้าอีก ความกลัวของเจ้าคือเหตุผลที่มาโกหกข้า ต่อให้เจ้าเป็นโฉมงามก็คงไม่มีใครรักเจ้าหรอก และนั่นมันก็ทำให้เยนนิเฟอร์ไม่รู้จะตอบยังไง และเมื่อการฝึกฝนจบลง เธอก็ยังคงแอบมาปรับทุกข์และพูดคุยกับเอสซิกเหมือนเช่นเคย ส่วนทางฝั่งซิลีในเส้นเรื่องปัจจุบันที่กำลังนอนอยู่ในแคมป์กับครอบครัวผู้ที่ช่วยเหลือเธอนั้น เธอก็ได้นอนปรับทุกข์กับหญิงแก่คนหนึ่ง เธอได้ถามไปว่าท่านรู้จักเกลอแห่งลิเวียไหม หญิงคนนั้นก็ส่ายหน้าว่าไม่รู้จักซิลีก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวของหญิงคนนั้นด้วย และหญิงคนนั้นก็พูดทั้งน้ำตาว่าเราจะสามารถผ่านเรื่องพวกนี้ไปได้ ตัดกลับมาที่เส้นเรื่องของเยนนิเฟอร์กับการทดสอบควบคุมความโกลาหลและเก็บสายฟ้าลงขวดแก้วโดยมีทิเซอาเป็นคนคุมเธอบอกว่าการฝึกครั้งนี้คือการฝึกควบคุมในระดับสูงใครที่สอบผ่านก็มีโอกาสเลื่อนขั้นจากนั้นนักเรียนคนแรกก็ขึ้นมายืนอยู่กลางลานหินและก็ยื่นขวดแก้วขึ้นไปรับสายฟ้าแต่กลับโดนสายฟ้าผ่าเข้าใส่อย่างจังจนทำให้เธอถึงกับสลบไปจากนั้นคนที่สองก็เข้ามาแทนที่และเธอคนนี้กลับสามารถเก็บสายฟ้าเอาไว้ในขวดแก้วได้เธอดีใจมากและมองดูสายฟ้านั้นด้วยความภูมิใจแต่แล้วจู่ๆขวดนั้นก็แตกทำให้เศษแก้วกระเด็นใส่ตาของเธออย่างจังจากนั้นก็มาถึงตาของหมูน้อยหรือว่าเยนนิเฟอร์ซึ่งเธอก็ไม่อยากจะทำสักเท่าไหร่เพราะเธอนั้นรู้ว่ายังไงก็คงทำไม่ได้เธอขึ้นไปบนลานหินและก็ยกมือขึ้นจากนั้นสายฟ้าก็ผ่าเข้ามาที่กลางอกของเธออย่างจังจนทำให้เธอกระเด็นลงไปแต่เธอก็ยังไม่สลบและคนถัดมากลับทำได้และสามารถควบคุมสายฟ้านั้นให้อยู่ในขวดโดยที่ไม่แตกทิเซอาที่เห็นแบบนั้นก็กล่าวชื่นชมนักเรียนคนนั้นที่สามารถควบคุมพลังความวุ่นวายนี้ได้เยนนิเฟอร์ที่อิจฉาตาร้อนก็ทนดูไม่ไหวเธอได้ร้องตะโกนออกมาอย่างหนักและก็ชี้ไปที่นักเรียนคนนั้นและแล้วสายฟ้าก็ออกมาจากตัวของเธอแต่โชคดีที่ทิเซอาเข้ามาปัดสายฟ้านั้นทิ้งไปก่อนก่อนที่มันจะไปโดนใส่นักเรียนคนอื่นหลังจบการทดสอบก็มีเพียงแค่สองคนเท่านั้นที่สามารถนำสายฟ้ามาบรรจุลงไปในขวดได้และเทเซอาก็เข้ามาพูดกับเยนนิเฟอร์เป็นการส่วนตัวว่าสิ่งที่เจ้าทำมันน่าเวทนาและอันตรายมากเธอเปิดดูแผลที่ข้อมือของเยนนิเฟอร์ที่พยายามจะฆ่าตัวตายนับครั้งไม่ถ้วนและบอกว่าเจ้าต้องควบคุมพลังความวุ่นวายไม่ใช่เป็นมันซะเองเจ้ามีศักยภาพที่สามารถทำได้จงตั้งใจกว่านี้ซึ่งก็ดูเหมือนว่าทิซีอานั้นจะเห็นอะไรบางอย่างในตัวของเยนนิเฟอร์ถึงแม้ว่าเธอจะไม่สามารถควบคุมสายฟ้าลงในขวดได้แต่เธอกลับสามารถดูดซับสายฟ้าเข้ามาเก็บไว้ในร่างกายแล้วก็ปล่อยออกมาเป็นอาวุธได้ซึ่งนั่นก็เป็นอะไรที่หายากเอามากๆแต่ทิซีอาก็ไม่บอกเรื่องนี้กับเยนนิเฟอร์และก็สั่งให้เธอตั้งใจต่อไป ตัดภาพมาที่แกลอกับจัสเคียทั้งคู่ได้ถูกจับมัดเอาไว้ทันใดนั้นเองก็มีหญิงคนหนึ่งเดินตรงเข้ามาได้เตะไปที่พวกเขาด้วยความโกรธแค้นโดยผู้ที่จับทั้งคู่มานี้ก็คือเผ่าพันธุ์เอลฟ์ที่หลบซ่อนอยู่แถวๆนี้และทอกที่ขโมยธัญพืชของพวกชาวบ้านก็เอามาให้กับพวกเอลฟ์กลุ่มนี้แหละฟิลาเวนเดลกษัตริย์ไร้บัลลังก์ของพวกเอลฟ์ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นเขาพูดถึงเรื่องในอดีตที่เผ่าพันธุ์มนุษย์เคยร่วมมือกับเผ่าพันธุ์เอลฟ์และต่อมาก็หันมาฆ่าเผ่าพันธุ์เอลฟ์จนแทบจะสูญพันธุ์ด้วยความโกรธแค้นแต่ก็โดนเกลอสอนเรื่องการปล่อยวางเรื่องความดีความชั่วแถมเกลอยังแนะนำวิธีการการกลับมาเอาชนะพวกมนุษย์ได้อีกครั้งนั่นก็คือการหนีไปจากที่นี้สร้างตัวตนขึ้นมาใหม่แข็งแกร่งขึ้นอีกครั้งและจงแสดงให้พวกมนุษย์เห็นว่าเจ้าเป็นยิ่งกว่าสิ่งที่พวกเขากลัวว่าเจ้าจะเป็นฝั่งฟิลาเวนเดลก็ครุ่นคิดอยู่พักใหญ่แล้วก็บอกว่าการที่จะเก็บที่นี่เอาไว้เป็นความลับนั่นก็คือต้องฆ่าพวกของเกลอทิ้งเท่านั้นและเขาก็หยิบมีดออกมาพร้อมที่จะแทงเกลออย่างไม่ลังเลแต่แล้วทอกก็เข้ามาห้ามเอาไว้โดยบอกว่าชายคนนี้แตกต่างวิชเชอร์คนนี้เขาสามารถฆ่าข้าได้แต่ไม่ฆ่าเขาก็แตกต่างจากพวกมนุษย์เหมือนเหมือนกับเราแต่ก็ดูเหมือนว่าฟิลาเวนเดลจะไม่สนใจในสิ่งที่ทอกพูดและก็จับมีดเข้ามาเพื่อจะสังหารเกลอและจัสเคีย ตัดภาพมาที่เยนนิเฟอร์ อยู่ๆเธอก็มาบอกกับอิสทริก โดยบอกว่านางรู้เรื่องของเราแล้วข้าจะถูกส่งกลับบ้านแน่นอน ฝั่งอิสทริกเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ตกใจมาก เขารีบบอกไปทันทีว่ามันต้องมีทางแก้ไขสิข้าก็อยากจะให้เจ้าเห็นมากกว่านี้แต่ก็ทำไม่ได้ เพราะว่าสิ่งนี้มันเก่าแก่กว่ามาก เยนนิเฟอร์ก็ขอให้เขาช่วยอะไรบ้าง เพื่อที่จะให้เธอก้าวหน้าในการฝึก จากนั้นอิสทริกจึงให้เยนนิเฟอร์มองดูหัวกะโหลกที่มีจำนวนมากมายมหาศาลอยู่ในหอคอยนั้น เขาบอกว่ากะโหลกเหล่านี้เป็นกะโหลกของพวกเอลฟ์ เอลฟ์เป็นพวกที่สร้างอเลทูซ่าแห่งนี้ไม่ใช่มนุษย์ เอลฟ์เป็นพวกที่ใช้เวทมนต์กลุ่มแรกของมหาทวีป ซึ่งเมื่อเยนนิเฟอร์ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจมาก เพราะเธอไม่เคยรู้เรื่องราวเหล่านี้มาก่อน อิสทริกยังเล่าต่อไปอีกว่า หลังจากการรวมตัวกันของจักรวาล เอลฟ์ก็ได้สอนให้พวกมนุษย์ใช้พลังความวุ่นวายให้เป็นเวทมนต์ หลังจากนั้นมนุษย์ก็สังหารพวกเขา เพื่อที่จะอวดอ้างว่าพลังนั้นเป็นของมนุษย์มาโดยตลอด อิสทริกก็หยิบเอาดอกไม้ที่ใช้ในการเปิดประตูมิติออกมา และก็เล่าให้เยนนิเฟอร์ฟังว่า ดอกไม้นี้เติบโตแค่ในดิน ที่มีเลือดของเอลฟ์ปะปนอยู่เท่านั้น และมันก็เป็นดอกไม้ที่เขาใช้กิน ก่อนที่จะใช้เปิดประตูมิติ เพราะว่าเผ่าพันธุ์เอลฟ์เป็นเผ่าพันธุ์ที่สามารถใช้พลังความวุ่นวายได้ดีที่สุด เขาจึงให้เยนนิเฟอร์กินดอกไม้นั้นพร้อมกับบอกคาถาให้ เยนนิเฟอร์ก็กินดอกไม้นั้นแล้วก็พูดตามที่เอสทริกสอน และแล้วประตูมิติก็ได้ปรากฏขึ้น ซึ่งนั่นก็เป็นประตูมิติที่ไม่สามารถตามรอยได้ อิสทริกที่เห็นแบบนั้นก็ประหลาดใจมาก ที่เยนนิเฟอร์สามารถเสกประตูมิติออกมาได้ในครั้งแรกที่ไล่คาถา ฝั่งเยนนิเฟอร์จึงได้บอกความลับของเธอ ว่าพ่อจริงๆของเธอนั้นเป็นลูกครึ่งเอลฟ์และเขาก็ตายในการกวาดล้างครั้งใหญ่ของพวกมนุษย์ เพราะมีเลือดของเอลฟ์อยู่ในตัว จึงทำให้เธอมีสันหลังคดกลายเป็นคนพิกลพิการ ไม่สมประกอบเหมือนกับคนปกติ และอาจจะเป็นเพราะเหตุผลนี้ เธอจึงสามารถดูดซับพลังสายฟ้าในครั้งก่อนได้ อิสทริกเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ตกใจมาก และทั้งสองก็รีบเข้ามาจูบกัน ต่อมาเยนนิเฟอร์ก็ได้เอาดอกไม้วิเศษนั้น มาให้ทิสซีอาเพื่อเป็นการยืนยัน ว่าเธอก็มีความสามารถเปิดประตูมิติได้ นั่นก็ทำให้ทิสซีอาสั่งให้เธอกลับไปรอที่ห้อง เพื่อรอฟังเสียงเคาะประตู ซึ่งจะเป็นสัญญาณบอกว่าเธอนั้นจะสอบผ่านหรือไม่ ส่วนทางด้านของอิสทริกเขาก็ได้นำเรื่องเยนนิเฟอร์ที่มีสายเลือดเอลฟ์ไปบอกกับอาจารย์ของเขา ซึ่งอาจารย์ของอิสทริกก็คือสเต็กกบอลนั่นเอง ซึ่งก็ดูเหมือนว่าสเต็กกบอลนั้นจะให้อิสทริกมาสอดแนมอะไรบางอย่างในอาเลทูซา ตัดภาพมาที่เส้นเรื่องปัจจุบันซิลีก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้น ซึ่งตอนนี้ภายในแคมป์ผู้อพยพนั้น ทหารนิฟการ์ดก็ได้บุกเข้ามาถึงแล้ว พวกมันก็ได้ฆ่าผู้หลบภัยทุกคน รวมถึงครอบครัวชายหนุ่มที่ช่วยซิลีด้วย และตัวขุนพลทหารนิฟการ์ดที่เคยตามล่าหาตัวของซิลีก็มาที่นั่นด้วยเช่นกัน ซิลีก็สับสนและไม่รู้ว่าจะหนีไปทางไหน แต่โชคดีที่เด็กชายในป่าคนเดิม ได้กลับมาช่วยเธออีกครั้ง และก็พาเธอแอบหนีเข้าไปในป่า ส่วนทางฝั่งเหตุการณ์ของเกลอและจัดเคียร์ทั้งคู่ก็ออกเดินทางกันต่อ นั่นก็เป็นเพราะว่าฟิลาเวนเดลได้ตัดสินใจยอมปล่อยตัวทั้งคู่ เพราะเห็นแก่ที่เกลอเคยไว้ชีวิตเมคาท็อกนั่นเอง ส่วนทางฝั่งเยนนิเฟอร์ เธอก็นั่งรอฟังเสียงเรียกชื่ออยู่ในห้อง แต่เมื่อทิสซีอามาถึง ก็เดินเคาะประตูตามห้องต่างๆ และเรียกชื่อเพื่อนของเธอที่สอบผ่านไปจนหมด และก็ไม่มีเสียงเคาะประตูหรือเรียกชื่อของเยนนิเฟอร์ เธอกระวนกระวายอยู่ในนั้น จนสุดท้ายเธอก็ทนไม่ไหว และก็ได้แอบออกไปดูเพื่อนร่วมชั้นเรียนของเธอ พวกที่ถูกเลือกจากทิสซีอา เพื่อนร่วมชั้นของเธอสามคน ถูกนำมาที่สระน้ำแห่งหนึ่ง และแล้วพวกเธอก็ถูกสาปให้กลายเป็นปลาไหล ตอนนั้นทิสซีอาก็เรียกเยนนิเฟอร์ที่แอบดูอยู่ออกมา และใช้ให้เธอกวาดพวกปลาไหลเหล่านั้นลงไปในสระน้ำเยนนิเฟอร์ก็ทำตามที่ทิสซีอาสั่งด้วยความสงสัย เมื่อเธอกวาดปลาไหลที่เป็นเพื่อนๆของเธอลงไปในสระน้ำแล้ว เธอก็มองลงไปในสระน้ำที่มีปลาไหลจำนวนมาก แถมยังมีแสงประกายโผล่ขึ้นมาอีก พร้อมกับสถาบันอเลทูซาที่เปล่งประกายออกมา ซึ่งนั่นก็บ่งบอกว่าปลาไหลเหล่านี้อาจจะเป็นพลังงานให้กับอเลทูซาแห่งนี้ก็เป็นได้ และเทสเซียก็ยิ้มให้กับเยนนิเฟอร์ ฝั่งเยนนิเฟอร์เองก็ยิ้มตอบ นั่นก็บ่งบอกว่าเยนนิเฟอร์นั้น เธอคือหนึ่งผู้ที่ได้รับเลือกให้เป็นจอมเวทด้วยเช่นกัน แล้วเรื่องราวในตอนที่สองนี้ก็จบลง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี ที่ สอง ของซีรีส์ฟอร์มยักษ์อย่าง The Witcher ตอนนี้เราได้เห็นอีกตัวละครหนึ่ง ซึ่งนั่นก็คือหมูน้อยหรือว่าเยนนิเฟอร์ หญิงหลังคดที่ถูกนำมาฝึกให้เป็นจอมเวท เรื่องราวของเธอนั้นยังจะต้องเดินทางอีกยาวไกล เพราะในขณะที่เธอกำลังเรียนอยู่ที่อเลทูซ่านั้น เป็นเวลาย้อนกลับไปเกือบเกือบร้อยปี ก่อนที่อาณาจักรซินทราจะถูกโจมตี ชีวิตของเธอจะต้องเจอกับอะไร และจะต้องระหกระเหินไปอยู่ที่ไหนกันบ้าง กว่าจะได้มาบรรจบกับเส้นเรื่องของเกลอและซีลีล่าในตอนสุดท้าย เราต้องมารอลุ้นกันว่ามันจะเป็นยังไง ส่วนทางฝั่งเกลอเองก็ยังคงท่องโลกไปตามเมืองน้อยใหญ่ต่างๆทั่วมหาทวีป ในขณะที่เส้นเรื่องของซิลีล่าก็ยังคงต้องหนีพวกทหารของนิฟการ์ดอย่างต่อเนื่อง และก็ยังคงเดินหน้าตามหาเกลอแห่งลิเวียด้วย สุดท้ายแล้วเธอจะหนีรอดจากพวกทหารนิฟการ์ดไหม และจะได้เจอกับเกลอแห่งลิเวียเมื่อไหร่ ยังไงไว้เรามาลุ้นไปพร้อมกันสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ